ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ได้เอาพระสมเด็จเกศไชโย ที่ได้สร้างไว้อายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่ทันยุคของสมเด็จยันโตพรหมรังสีสมเด็จระฆังที่ท่านได้สร้างไว้ ว่าพระองค์นี้ ได้ทิ้งคราบเก่ารอยเก่า ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ให้เราดูเทียบเคียงว่า พระที่สร้างอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ความเก่าจะเป็นยังไงครับ แล้วผมจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าความเก่าคราบเก่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ขยายนะครับ อันนี้ให้ลงดูก่อนนะครับว่าถ้าเราขยายแล้วเนื้ออีกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่ากล้อง สิบ เอ็กซ์ จะมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ผมจะครับ ครับ นี่แหละครับ พระที่สร้างอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ วิธีการดูครั้งแรกนะครับ ถ้าเราสัมผัสเราจับขึ้นมานะครับ เราต้องดูก่อนหนึ่งคือ พระที่สร้างด้วยปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยก็มี แล้วก็มีปูนที่จากธรรมชาตินะครับ ปูน แล้วก็มีปูนเปลือกหอยที่มีสองชนิด คือมีปูนดิบกับปูนสุกนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะทิ้งคราบเก่าไว้มากมายนะครับ เพราะว่าพระที่สร้างอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ ดูครับ หนึ่ง เราต้องดูว่าให้มีรอยหดย่นย่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอยหดนะครับ ดูครับ หดนะครับ พระจะหดตัวนะครับ หดยุบ หดยุบย่นย่อนะครับ ดูครับ หด หด หดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หดตามช่วงแขนนี่หด หด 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 หดครับ พระต้องมีรอยหดนะครับ หดย่นย่อนะครับ แล้วต่อมาจะต้องมีรอยลานนะครับ รอยลาน รอยร้าวนะครับ ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดจากอบนะครับ นะครับ พระยุคนั้นไม่ได้อบนะครับ นะครับ นี่ครับ จะมีรอยลาน รอยร้าวนะครับ รอยลาน รอยร้าวจากธรรมชาติครับ นะครับ จะเกิดจากธรรมชาตินะครับ ธรรมชาตินะครับ และต่อมาพอเราเห็นแล้วนะครับ ว่ามีรอยหดย่นย่อ แล้วต่อมาก็ต้องมีเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นี่ครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ดูหน้าอกครับ เป็นหลุมเป็นบ่อทั้งนั้นเลยครับ เห็นไหมครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ ที่เป็นหลุมเป็นบ่อเพราะเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากมวลสารของพระนะครับ มวลสารเป็นผงพุทธคุณ ผงแป้งเสก ผงอะไร แล้วเป็นของมวลสารที่มีที่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ แล้วพระเขาหดย่นย่อ พอพระเขาหดย่นย่อนะครับ เขาก็มวลสารที่เขาจับตัวเป็นก้อน เขาก็จะระเบิดหลุดออกมาครับ แล้วก็ทิ้งคราบเก่าคือเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นะครับ นะครับ แล้วต่อมานะครับ นะครับ ต่อมานะครับ นี่ครับ โอ้บางเสียนนี่หดย่นย่อเลยครับ นะครับบางเสียนนี่หดย่นย่อเลยครับเห็นไหมครับหดย่นย่อเลยครับนะครับนะครับ เป็นฟันเฟืองนะครับ เป็นฟันเป็นฟันเลยครับดูครับ นะครับ แล้วต่อมานะครับ แล้วที่จะต้องหดย่นย่อแบบนี้นะครับ หดย่นย่อดูครับ ตรงตรงแขนเห็นไหมครับ ก็จะเป็นฟันฟันเป็นฟันเฟืองนะครับเห็นไหมครับ เป็นฟันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับนี่คือการหดย่นย่อต้องเป็นแบบนี้นะครับ คือพระอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ แล้วต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ พระที่อายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี จะสร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับ จะเป็นปูนสุกหรือปูนดิบ ก็ต้องมีทิ้งคราบแคนไซต์นะครับ คราบ คราบปูน คราบดินปูนครับ แล้วคราบดิน คราบส่วนผสมนะครับ ที่พอพระเขาหดหดย่นย่อลงไปครับ เพราะพระเขาสร้างจากธรรมชาติ ในในในองค์พระเขาจะมีน้ำนะครับ พอพระเขาหดย่นย่อแล้ว แล้วเขาเขาก็น้ำที่อยู่ในในองค์พระเขาก็จะระเหยจะเหิดขึ้นมาระเหิดขึ้นมานะครับ เหิดขึ้นมาแล้วก็เขาก็จะมาจับตัวกันเป็นเป็นครับคราบปูนนะครับคราบปูน แล้วก็พออายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเขาจะเกิดคราบแคลเซียมนะคราบแคลเซียมคราบคราบแคลเซียมหรือคราบคราบแคลไซต์นะครับนี่ครับจะจับตัวนะครับ แล้วคราบตัวนี้จะลอยนะครับ จะลอยนะครับ จะลอยขึ้นมาอยู่อยู่เหนือผิวทุกอย่างนะครับ พระอยู่เหนือผิว ถ้าพระมีมีลักมีลักมีลักมีคราบอะไรแล้วแต่คราบแคลไซต์คือคราบปูนนะครับ จะขึ้นลอยขึ้นมาจับเกาะบนผิวพระส่วนที่สูงสุดนะครับ ส่วนที่สูงสุดครับ แล้วถ้าพระอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี ก็จะมีคราบนี้ก็จะหนานะครับ หนา หนาครับ หนานะครับ มีคราบหนา แล้วคนยุคสมัยก่อนเขาเรียกว่าผ้าพระเนื้องอกนะครับ พระเนื้องอกนะครับ พระเนื้องอกนะครับ แต่ไม่ใช่พระเนื้องอกนะครับ คือเป็นคราบแคลไซต์คราบน้ำปูนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือตัวดำๆนี่คือคราบลักนะครับ คราบลัก แล้วก็คราบน้ำน้ำอ้อย แล้วคราบคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเหลืองๆนะครับ แล้วครับแล้วคราบดินนะครับ เห็นไหมครับ แล้วคราบแคลไซต์เนี่ย นี่ครับ คราบแคลไซต์เนี่ย เนี่ยสีขาวขุ่นนะครับ ก็คือต้องขึ้นลอยขึ้นมาทับถม จับเกาะเป็นตกผนึกนะครับ ทับถมบนผิวพระนะครับ ถ้าพระอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี แล้วต้องสีต้องเป็นเขาขุ่นนะครับ เป็นเขาขุ่นๆนะครับ นะครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือ นี่ครับ คือข้างล่างคือคราบน้ำอ้อย คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ แล้วคราบน้ำปูนนะครับ นะครับคราบน้ำแล้วก็คราบดินนะครับคราบน้ำดินคราบส่วนผสมนะครับคราบมวลสาร แล้วก็คราบแคนไซต์คือคราบน้ำปูนเนี่ยครับคือลอยทับถมมาอยู่ชั้นบนนะครับนะครับเกาะเกาะ เกาะบนบนด้านบนนะครับแล้วถ้าอีกประมาณถ้าพระองค์นี้อายุมากกว่าสองร้อยปีขึ้นไปนะครับก็จะมองไม่เห็นคราบลักนะครับคราบลักคราบน้ำมันตังอิ้วครับนี่ยังมองเห็นลางๆนะครับ นี่ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับนะครับนี่ครับเม็ดเขียวๆนะครับเนี่ยนี่ นะครับ นะครับนะครับแล้ว กล้อง คือต้อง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 เห็นนะครับต้องเห็นนะครับต้องมีนะครับคราบแคนไซต์นี่คือเป็นตัวชี้วัดเลยครับ ถ้าพระสมเด็จพระเนื้อปูนเมื่อ พระเนื้อที่สร้างด้วย ปูนเปลือกหอยนะครับหรือปูนดินหรือดินนะครับก็ต้องมีคราบแคนไซต์นะครับต้องมีคือชี้ชัดได้เลยนะครับชี้ชัดได้เลยนะครับนะครับแล้วพระ ถ้าขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับมันจะเป็นมิตินะครับเป็นมิตินะครับเห็นไหมครับจะมีมิติเป็นสีนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับจะมีหลายสีนะครับเนี่ย จะมีสีฟ้าอ่อนๆนะครับนะครับเห็นไหมครับ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับสีฟ้าสีเขียวอ่อนๆนะครับพวกนี้คือสีจากมิติคือคือการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกายภาพแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีนะครับคือในในตัวองค์พระเขาจะมีแบ่งกันเป็นชั้นๆนะครับแบ่งกันเป็นชั้นคือเป็นยุคคือเป็นชั้นๆนะครับเพราะว่ามวลสารเขาได้เขาได้ อ่า คือจับตัวกันเป็น เป็นเป็นเป็นคือ มาเป็นคือจะเป็นแบ่งเป็นชั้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 นนะครับแล้วก็จะมีสีในตัวนะครับเห็นไหมครับมีสีในตัวครับนะครับนะครับเราจะมองมองเห็นจะมีสีออกฟ้าสีนะครับสีนวลๆนะครับนะครับมันจะมีนะครับเห็นไหมครับจะมีหลายๆสีนะครับแต่ถ้าใช้กล้อง สิบ เอส มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นนี่ครับจะมองไม่เห็นนะครับนะครับจะมีสีเหลืองสีน้ำตาล สีแก่ๆนะครับออกแล้วสีฟ้าอ่อนๆเขียวๆนะครับพวกนี้ครับนะครับพวกนี้คือสีจะเกิดจากมิตินะครับมิติ ที่ทางที่เปลี่ยนแปลงทาง ทางโครงสร้างทางกายภาพนะครับของของพระนะครับที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับเห็นไหมครับจะมีสีเขียวๆนะครับ นี่ครับถ้าเรามองด้วยกล้องธรรมดามองไม่เห็นนะครับนี่คือขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับนะครับจะมีสีจะมองเห็นครับ แล้วต่อมาเรารู้ว่าพระองค์นี้อายุ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับอายุ นะครับทีนี้เราก็มาดูมวลสารนะครับมาดูมวลสารของพระ สมเด็จวัดระฆังสมเด็จยันโตพรหมศรีสุรคังที่ท่านได้สร้างพระไว้หลายๆที่นะครับที่บรรจุกุไว้หลายๆที่มีวัดเกศชัยโยสมเด็จวัดระฆังแล้วก็ที่ ที่บางขุนพรหมนะครับเราก็ดูครับดูมวลสารว่าเราถ้าเราเป็นเรื่องมวลสารของพระแล้วนะครับคือต้องมีนะครับ มวลสารคือมวลสารของมีมวลสารหลักนะครับมวลสารหลักก็ต้องมีคือผง ผง ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับต้องมีนะครับคือผงผงแป้งเสกนะครับผงแป้งเสกคือมีต้องมีนะครับต้องมีนะครับ นี่ครับต้องมีนะครับ ไอ้ขาวๆพวกนี้ครับพวกพวก นี่ครับขาวนี่คือจับตัวเป็นก้อนนะครับนี่ครับนะครับพวกนี้คือคือ อันเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเขียวๆพวกนี้ครับเขียวๆพวกนี้ก็คือ คือพวกนี้จะเป็นเป็นเป็นคราบนะครับคราบที่เกิดจากมิติมิติธรรมชาติที่ที่แบ่งเป็น ที่มีอายุมากนะครับที่มีอายุมากแล้วก็จะ เป็นมิติขึ้นมาธรรมชาติครับหรือเขาจะเรือนแสงเขาจะเรือนแสงจากธรรมชาติจากคราบแคลไซต์นะครับ จะเกิดจากธรรมชาติจากคราบแคลไซต์นะครับนะครับ พอเราขยายด้วยกล้องใช้ไฟส่องเข้าไปนะครับจะเห็นเนื้อข้างในนะครับนะครับเป็นมิติธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติครับ นะครับทีนี้เราจะดูทีนี้เราจะดูมวลสารว่าพระสมเด็จเกศไชโยมีมวลสารอะไรบ้างครับนี่ครับเจอแล้วครับนี่เม็ดขาวขุ่นครับนี่คือเม็ดขาวขุ่นนะครับเม็ดขาวขุ่นครับต้องมีนะครับต้องมีนะครับ แล้วแล้วก็ไอ้เรื่องเหลืองนี่คือคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับถ้าอันนี้ขาวขาวขุ่นๆไอ้เนี่ยที่ทับถมลักนี่ก็คือสีดำๆคือลักนะครับคือลักแต่ที่อยู่เหนือเหนือออกขาวๆเหนือทับลักนะคือเป็นคราบแคลไซต์นะครับคราบแคลไซต์นะครับ แล้วต่อมานะครับเราต้องดูนะครับ เราต้องดูให้ให้ออกนะครับว่าพระ นี่ครับดูตรงช่วงคอนะครับช่วงคอเราพูดภาษาเรานะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับอันนี้คือ ผงแป้งครับผงปัทมังผงตีสิงเหนี่ครับผงมหาราชนะครับนี่ผงที่เป็นผงพุทธคุณที่ท่านได้เอา ผงเสกแป้งนะครับผงแป้งเสกนะครับแล้วก็มีผงช็อกนะครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็อันนี้ครับเห็นไหมครับ อยู่อยู่ข้างในนี่ครับข้างในนะครับดำๆข้างในนี่คือ อันนี้ยังมีมี องค์นี้ นานๆจะเจอทีครับอันนี้ก็คือมีพระ นี่ครับพระกำแพงนะครับพระกำแพง นี่ครับมีพระกำแพงด้วยองค์นี้มีพระกำแพง นี่ครับมีพระกำแพงนะครับ นี่พระกำแพงนะครับมีพระกำแพงด้วยนะครับนะครับช่วงคอนี่คือคราบแคนไซต์นะครับนี่ครับคราบแคนไซต์ทับถมนะครับทับถมมองไม่เห็นลักนะครับนี่คือคราบแคนไซต์คราบแคนไซต์ที่มีอายุร้อยร้อยมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีจะเป็นสีอย่างนี้นะครับสีอย่างนี้ครับถ้าเป็นสีอ่อนๆลงมาก็จะเป็นอายุแค่ร้อยปีห้าสิบปีนะครับนะครับโปรดสังเกตนะครับต้องต้องต้องเทียบเคียงให้ออกนะครับว่าคราบแคนไซต์ต้องมีครับแต่ว่าต้องดูว่ายุคไหนปีไหนคศไหนต้องเทียบเคียงต้องแยกแยะให้ออกนะครับแล้วต่อมานะครับนี่ครับ ขาวขาวนี่ก็ครับคือผงแป้งนะครับผงแป้งนะครับนะครับ นี่ครับ ผงเสกอันนี้ครับไอ้ที่สีสะท้อนขึ้นมาเป็นสีเขียวสีฟ้านะครับพวกนี้เกิดจากมิติของสีนะครับที่พระที่มวลสารมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีจากคราบแคนไซต์นะครับ มิติจากคราบแคนไซต์จะเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับถ้าใช้กล้อง ขยายด้วยกำลังด้วย หนึ่งพัน เอ็กซ์ หรือ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เขาจะเกิดขึ้นธรรมชาตินะครับจะเกิดจะเกิดสีขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับนี่ครับ นะครับจะเรืองแสงสีขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับคือจะรู้ว่า คราบแคลไซต์นี้แบ่งตัวเป็นชั้นนะครับจับขึ้นมาก่อผนึกก่อทับถมลักแล้วก็น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็มวลสารทั้งหมดนะครับ นะครับต่อมาครับ นะครับผมจะดูทีนี้เราก็จะดูมวลสารนะครับ เราคนเล่นพระสมเด็จเราต้องรู้ว่า พระในในในกลุ่มของพระสมเด็จโตพรหมศรีที่ท่านได้สร้างไว้นะครับจะมีมวลสารอะไรบ้างนะครับ ทุกคนต้องพอรู้นะครับ นะครับ นะครับ ครับนี่ครับความเก่าครับ ความเก่าความหดย่นย่อนะครับนะครับ นี่ครับทิ้งความเก่าไว้งี้ครับนี่คือความเก่า ของพระแท้ๆนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับนะครับ นี่คือความเก่านะครับ นะครับโอ้องค์นี้มีพระหักแตกเลยครับนี่ครับ นี่ครับมีพระหักแตกเลยครับนี่ครับ นี่ครับพระหักแตกนะครับ มีครับพระหักแตกนะครับพระกำแพงนะครับเรียกพระกำแพง นะครับ ยุคนี้ยังยังยังมีส่วนผสมของพระ พระกำแพงนะครับโอ้มีมีพระมีพระกำแพงเยอะเลยครับนี่ครับ นี่ครับพระกำแพงนะครับ นี่พระกำแพงนะครับ โอ้มีมวลสารมวลสารเยอะครับมีผงพุทธคุณ มีพระหักแตกนะครับ นะครับเกิดจากนะครับ นี่ครับจากธรรมชาติครับธรรมชาติกาลเวลาเท่านั้นที่สร้างที่ทำที่ทำได้ครับนี่ครับมีรอยหดรอยย่นรอยย่อนะครับเห็นไหมครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่ครับเม็ดหัก นี่ครับก็เม็ดเม็ดพระหักแตกครับนี่ครับพระกำแพงพระกำแพงครับองค์นี้โอ้องค์นี้มวลสารเยอะครับ มวลสารเยอะครับมวลสารเยอะ นะครับองค์นี้มีมวลสารเยอะนะครับ โอ้องค์นี้มีหยกด้วยครับตรงหน้าอก นี่ครับมีหมดมีหยกเม็ดหนึ่งเขียวๆครับ นะครับ นะครับ มีมวลสารเยอะครับมีเม็ดหยกด้วยครับเม็ดเขียวๆเล็กๆนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยเจอนะครับ นี่ครับดูครับดูคราบแขนสายเยอะมากครับ คราบแขนสายหนามากครับเยอะมากแล้วครับเกาะทับถมลักอีกทีนะครับทับถม อยู่บนเหนือผิวทับลักทับ น้ำมันตังอิ้วน้ำน้ำมันน้ำอ้อยน้ำว่านอีกครับทับไปหมดเลยครับ นะครับนี่คืออันนี้คือ ชี้ ชี้ชัดได้เลยครับฟันธงได้เลยครับถ้าพระ อายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเขาจะเป็นคราบแคลไซต์จะเป็นแบบนี้ครับถ้าไม่มีคือ ฟันธงเลยครับคือปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับนี่ครับคราบแคลไซต์ไหมครับนี่ครับ นี่ครับคราบแคลไซต์นะครับนี่คือเม็ดพระกำแพงครับคือพระกำแพงถูกคราบแคลไซต์ทับถมนะครับแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับนะครับจะมองไม่เห็นแล้วครับ นะครับพิมพ์พระไม่ต้องไปดูครับ เพราะว่าพระ ของเก๊ทำได้ออกมาสวยมากครับ ทำมาสวยมากไม่ต้องไปดูพิมพ์พระครับดูความเก่าอย่างเดียวครับแล้วดูพุทธคุณพระอย่างเดียวครับนี่ครับ นี่ครับ เจอแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่คราบผงพุทธคุณครับนี่เม็ดผงพุทธคุณครับ นี่คือผงพุทธคุณผงแป้งผงช็อกครับนี่ครับผงพุทธคุณทั้งห้าครับ นี่ก็ใช่ครับ เนี่ยพวกนี้ใช่หมดเลยครับ นี่ครับผงพุทธคุณนะครับนี่ครับผงพุทธคุณ นะครับผงพุทธคุณหมดเลยครับ นะครับใช่หมดเลยครับคือจับตัวเป็นก้อนแข็งเลยครับ นะครับ ดูครับ ดูพระหดย่นย่อนะครับดูครับ หดย่นย่อนะครับดูพระ นะครับหดย่นย่อนี่ครับ เก่า ต้องได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่คือพระอายุที่มากกว่าอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูเถอะครับ คราบแคลไซต์คือ คือชี้ฟัดชี้ ชี้ ชี้ได้เลยว่าพระที่มีคราบแคลไซต์นะครับ นี่ครับผงพุทธคุณครับนี่พระหักพระกำแพงนะครับนี่คือพระกำแพง อันนี้ก็เม็ดขาวๆนี่คือผงผงพุทธคุณทั้งห้าครับนะครับ อันนี้พวกนี้เป็นคราบแคลไซต์นะครับพวกนี้เป็นคราบแคลไซต์นี่คือคราบแคลไซต์ทับถมนะครับ นี่ครับวิธีดูดูง่ายๆครับพอเรารู้แล้วครับว่าพระเก่าอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องมีรอยหดย่นย่อมีมีรอยลานรอยร้าวมี มีเป็นหลุมเป็นบ่อและต่อมาตรงฟันธงก็คือ คราบแคลไซต์นะครับนี่ครับโอ้โหสวยมากครับหน้าอกหดย่นย่อมากครับดูครับ ดูหน้าอกนะครับหน้าอกพระครับนี่ครับ ตรงนี้ฟันรอยฟันครับลากฟันแล้วก็ในในตรงตรงหน้าอกลากฟันเนี่ย คือจะมี อ่าพระหักแตกพระซุ้มกอนะครับพระมีมีมีสีออก ออกน้ำแดงๆเนี่ยคือพระหักแตกพระซุ้มกอครับพระซุ้มกอเขาเรียกว่าพระซุ้มกอนี่ครับ สวยครับสวยมากครับสวยเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห ด้านหลังเพียบเลยครับดูครับน้ำมันตังอิ้ว น้ำอ้อย คาบน้ำดินครบเลยครับมีครบสูตรเลยครับ มีครบครับมีครบ นะครับมีครบเลยนะครับ โอ้เยอะเลยครับมี นะครับ มีครบเลยครับองค์นี้ สวยสวยมากครับ นี่ครับ โอ้สวยมากครับดูครับ พระหักแตกเม็ดมาเริ่มเลยครับ เนี่ยพระหักแตกพระกำแพงครับ นี่พระกำแพง พระกำแพงนะครับพระแตก พระกำแพง นะครับนี่คราบแคลไซต์ครับ คราบแคลไซต์เขาเกิดจากมิตินะครับมีสีก็จะมีสีเกิดธรรมชาติมีสีขีมีสีฟ้าอ่อนนะครับมีสีฟ้านี่ครับคือคราบแคลไซต์เขาจะเกิดธรรมชาติ พระบางองค์พระสมเด็จวัดระฆังบางองค์เขาจะเป็นพอปิดไฟแล้วพระเขาจะพอมืดแล้วพระ พระเขาจะมีมีแหละมันจะมีมีสีออกมาคือเป็นสีฟ้าอ่อนก็คือนี่แหละครับเกิดจากคราบแคลไซต์นะครับเพราะเขามีแร่อยู่ในตัวแล้วครับแร่ในตัวแล้วก็มีน้ำแร่อยู่ในตัวแล้วก็ทับถมอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับก็จะเกิดเกิดจากธรรมชาติไหมครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเราเราเราขยับอีกทีหนึ่งจะไม่เห็นนะครับ นะครับจะไม่เห็นนะครับคอยดูนะครับ นะครับ นะครับมันจะเป็นสีขีขาวนะครับเห็นไหมครับเราต้องขยับหาครับนะครับจะเจอครับเห็นไหมครับนี่ไม่เจอแล้วครับนะครับ เห็นไหมครับก็จะคือ การเวลาเท่านั้นที่ที่ทำได้นะครับการเวลาเท่านั้น ของเราแบบทำไม่ได้ครับเพราะมากแค่แค่อบเอา นะครับนี่ครับ เนี่ยธรรมชาติครับสวยครับ สวยนี่คือเกิดจากธรรมชาติครับเนี่ยครับเนี่ยน้ำ คราบแป้งคราบอะไรมีครบเลยครับ นะครับผงชอล์กผงอะไรมี หยกมีครับ นะครับ หยกเม็ดเล็กๆๆๆก็มีครับ พระหักแตกก็มีครับ โอ้ นะครับจะดูด้านหน้าครับหน้าทีหนึ่งครับ นี่ครับสวยครับโอ้นี่เม็ดเม็ดนี่เม็ดแรกครับเม็ดแรกนะครับเม็ดแรกครับดูหน้าผากเลยเม็ดแรกครับ นี่เม็ดแรก เม็ดแรกนะครับ เม็ดแรกอันนี้เป็นหลุมเป็นบ่อทิ้งทิ้งคราบไว้เลยครับเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นะครับนี่ด้านหน้าครับ ดูครับสวยครับ ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยดูไม่เบื่อครับถ้าเรารู้รู้มวลสารดูวิธีการดูนะครับ คือส่องชี้ฟันได้ครับฟันธงได้คือต้องคาบแผ่นใสนะครับ คาบแผ่นใสต้องเป็นสี สีแบบนี้นะครับ แกร่งแกร่งนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับแล้วก็ นี่ครับองค์นี้ชัดนะครับมีคราบแป้งนะครับภาพผงชอบผงพุทธคุณเห็นชัดเลยครับแล้วก็ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทางทางทางโครงสร้างทางกายภาพนะครับชัดเจนครับคือต้องเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเห็นไหมครับเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมี มีสูงมีต่ำนะครับคือพระ ที่สร้างอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องเป็นอย่างนี้ครับนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเปลี่ยนแปลงทางทางโครงสร้างทางกายภาพกายภาพต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยธรรมชาติถ้าเรารู้รู้เรื่องพวกของเก่าโบราณเราจะรู้ครับแต่บางคนเขาก็ไม่บอกนะครับ อันนี้เรา อยากให้รู้ครับว่าคนยุคให้คนเกิดใหม่วัยรุ่นตอนนี้ ได้ศึกษาเล่นพระกันเยอะแต่ไม่ค่อยจะรู้ว่าเขาเขาดูกันยังไงนะครับบางคนส่องกันทั้งวันไม่รู้ว่าส่องหาอะไรนะครับนะครับ ว่ามวลสารหลักมีอะไรบ้างนะครับ มีผง มี มีอะไรบ้างนะครับมี เราต้องรู้นะครับ เยอะมากครับผงหลักนะครับ ผงหลักแล้วก็ผง พุทธคุณทั้งหลายแหละครับเราต้องรู้นะครับนะครับนี่มันนี่คือ บางองค์ก็เจอบางองค์ก็ไม่เจอนะครับที่ที่ไม่เจอเพราะว่าองค์นี้เขามีลักมีคราบแผ่นทรายเยอะมันมันจะไม่เจออย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่าง อย่างเงี้ยเราเห็นแล้วนี่คือหลักเลยครับนี่นี่เนี่ยคือพระกำแพงเราเห็นแล้วครับนี่คือพระกำแพงพระกำแพงนี่มีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์ มีหลายพิมพ์นี่นี่นี่ก็ใช่ครับนี่พระกำแพงมีหลายพิมพ์และมีหลายคือสีจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะอายุ เจ็ดแปดร้อย ปีแล้วก็มีพิมพ์ มีแล้วก็แก่เป็นพระ มีเผา มีเผาเผาโดนไฟไฟโดนไฟมีดำมาก มีหลายสีนะครับแล้วก็มีหลายพิมพ์นะครับบางคนก็แก่แก่ความร้อนบางคนก็ไม่แก่ความร้อนนะครับ สีไม่เหมือนกันครับ นะครับยิ่งมาเจอกล้องหนึ่งขยายได้ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยโอ้โหบางองค์เนี่ยออกมาสีแดงแป๊ดนะครับชัดเลยครับ นะครับนี่ครับนี่พระพระนี่คือพระพระกำแพงพระกำแพงนะครับอันนี้เม็ดนี่ครับนี่ครับเม็ดเม็ดเม็ดผงพุทธคุณนะครับอัน นี่เม็ดเม็ด เม็ดอย่างนี้เนี่ยอันนี้อย่างนี้เขาเรียก อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าผงผงพุทธคุณนะครับผงแป้งนะครับผงแป้งผงพุทธคุณนะครับ ดูครับดูดูครับนี่คือนี่เหมือนกันครับมวลสารนี่แร่นะครับแร่ อันนี้แร่นะครับแร่แร่พวกแร่จะใสๆหรอกครับแร่เพราะว่าท่านได้เอาแร่วิเศษ หินวิเศษที่เป็นแร่นะครับเอามาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับต้องต้องรู้นะครับมีหลายหลายอย่างหลายชนิดมากครับ นะครับ มากเลยครับที่ส่วนผสมของท่านนะครับอะไรที่เป็นเป็นพุทธคุณแม้แต่น้ำว่านนะครับน้ำว่านก็มีหลายอย่างนะครับ น้ำว่านก็มีหลายอย่างว่านที่เป็นเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธคุณนะครับมีหลายอย่างนะครับนะครับ สวยครับ นี่นะครับคือพระสมเด็จเกศชโยนะครับสร้างอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับผมก็ได้เอาให้ลงทุกท่านได้ชม นะครับ นะครับถ้าถูกใจผมก็ กดติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีพระเก่าๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ ให้ดูเรื่อยๆนะครับนะครับว่า เก่าแล้วเก่าก็เก่าจริงๆนะครับเนี่ยเก่าแบบนี้หดย่นย่ออย่างนี้ครับนี่ครับ เก่านะครับหดย่นย่อหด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 ไหมครับหดย่นย่อหดจริงๆนะครับต้องอย่างนี้ครับคือของเก่าครับ ครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงจบแค่นี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามเยอะๆนะครับผมจะได้ เอาพระเก่าๆลงให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับครับสวัสดีครับ